สวัสดีครับ ผมสุชินอนุศักดิ์ดำเนินครับ ผมเดิมทีได้รู้จักกับเพื่อนๆในกลุ่มนี้มากมายหลายคนนะครับ ผมเป็นนักธุรกิจ แล้วก็เป็น สมาชิกสโมสรไลออนสัมพันธวงศ์ได้รับเกียรติเป็นนายกสโมสรเมื่อปีสามหกสามเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดสามแปดนะครับ แล้วได้เพื่อนๆได้ชักชวนมาเข้ากลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนา เพื่อ เป็นการดูเรียนการเรียนหนังสือนะครับ เรียนหนังสือถึงเริ่มต้นเริ่มต้นกันนะเพราะจะได้อยู่กันนานๆเริ่มต้นตั้งแต่ พอมัธมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายนะครับ แล้วก็มาเรียนปริญญาตรีของ จนถึงจบปริญญาตรีด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ผมเรียนอยู่ที่นี่มาหลายปี ก็ได้รับ ได้รับ รู้จักกับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็นักธุรกิจหลายท่านในกลุ่มเพื่อนนี้ แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ จบการศึกษาเราก็ยังได้คบกันอยู่ถึงทุกวันนี้ เรื่อยมานะครับ ก็จนเรา เราก็คิดถึงกันอะไรกันก็เจอกันปีละครั้งสองครั้งนะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรอย่างเช่นครอบครัวแต่งงานลูกแต่งงานหรืออะไรแต่งงานก็ เราก็ได้ไปมาหาสู่กันก็คบกันจากเพื่อนมาเป็นเหมือนกับพี่น้องกันนะครับก็ได้รับความอบอุ่นแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้อยู่กลุ่มนี้ของท่านอู๊ดนะครับกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนาครับ มาอยู่ในกลุ่มนี้เป็นเวลาเก้าปีเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากเพื่อนๆให้เกียรติกันซึ่งกันและกันนะครับมี ใครจะทำอะไรทำธุรกิจอะไรบางครั้งก็ปรึกษาหารือกัน นะแล้วก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งในในในวงตระกูลคือเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกหลานนะว่าคุณพ่อคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วอย่างตัวผมเองในคุณพ่อเนี่ยก็ลูกๆก็ดูว่าคุณพ่อนี่มาอยู่ในกลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนามาเรียนหนังสือเพิ่มเติมจบปริญญาตรีและบางท่านก็จบปริญญาโท ก็ทำให้มีความภาคภูมิใจในตัวผมนะขอบคุณมากครับ
อ่าผมชื่อกิติศักดิ์นามสกุลธีรวิสิทธิ์นะครับก็อาชีพก็ทำงานโรงแรมนะครับเสร็จแล้วก็พอมา มีคนมาชวนผมให้มาเข้ากลุ่มกิติศักดิ์พัฒนา เพื่อจะได้มาเรียนหนังสือ แล้วก็ตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะทางบ้านยากจนใช่ไหม พออายุสามสี่ห้าสิบแล้วเนี่ยก็ชวนมาเข้าเรียนกศน พอกศนเสร็จแล้วก็ จบจากกศนก็กลายเป็นปริญญาถูกไหมฮะก็โดยท่านกิติศักดิ์ พลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตี แนะนำให้พวกเราเรียนศึกษาได้ก็เลยมีการศึกษาถึงปริญญาตรี จากปริญญาตรีก็ไปต่อปริญญาโท จากปริญญาโทก็ไปต่อปริญญาเอกก็เลยกลายเป็นว่าเราก็กลายเป็นด็อกเตอร์ขึ้นมา เมื่ออายุเกือบหกสิบอ่าเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนาเนี่ย เราก็ไม่ไม่มีโอกาส เพิ่มวุฒิทางการศึกษาเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราประทับใจ ถามว่าเมื่อเมื่อจบจากการศึกษาแล้วเราได้เอา ความรู้ไปใช้อะไรได้ไหม อาชีพการงานเราจริงๆเราไม่ต้องใช้ความรู้เยอะขนาดนั้นนะแต่เมื่อมันจบมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราได้เอาปริญญาตรีไปสมัครเป็นสส เราก็ได้ใช้ตรงนั้นนะแต่เราก็ไม่ได้เป็นสสนะเราก็ได้ใช้ตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็กลายเป็นคนที่อยู่ในวงการเมือง หวังที่จะใช้ความรู้ทั้งหมดและความประสบการณ์เนี่ยแก้ปัญหาเรื่องจราจรรถติด แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสสักทีหนึ่งนี่คือที่มาของมันครับ
สุนีคุ้มชัยสกุลค่ะเป็นสมาชิก ในกลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนาเรียนมาทั้งหมดตั้งแต่ประถมถึงปริญญาตรีเก้าปีเต็มๆมีความภูมิใจที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะระหว่างเรียนอยู่เพื่อนๆเขาเรียกแม่ผัวในกลุ่ม คอยควบคุมแต่ละคนพักสิบห้านาทีแล้วก็ไม่ยอมเข้าห้องต้องให้แม่ผัวออกไปจัดการ ค่ะมีความภูมิใจนะคะที่ได้เรียนจบ มีความมั่นใจขึ้นที่ได้เรียนจบตรงนี้นะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่อู๊ดพี่ตั้น แล้วก็ส่งเสียให้เรียนมาถึง จบปริญญาตรีแล้วก็รับปริญญาจากสมัยก่อนเขาเรียก เป็นตำแหน่งเจ้าฟ้าชาย ตอนนี้เป็นในหลวงรัชกาลที่สิบ ค่ะมีความภูมิใจนะคะก็เป็น เจ้าของบริษัท ทำเครื่องเหล็กบรรพับ ก่อนที่จะมาเรียนเพราะว่าสามีสิ้นชีวิต เป็นมะเร็งเสียไปถ้าอายุสี่สิบสอง ดูลูกสี่คนก็ไม่รู้จะให้รางวัลกับตัวเองว่าอะไร ตัวเองเรียนแค่จบป สี่แล้วก็แต่งงานมีลูกสี่คน ก็เลยอยากเรียนก็เลยมาเรียนกศนกับพี่อู๊ดตรงนี้ เรียนจนจบปริญญาตรีอ่ะ เป็นความใฝ่ฝันที่อยากเรียนแล้วก็ได้เรียน เป็นคนจีนที่แบบพ่อแม่ลูกเยอะเราก็ไม่มีโอกาสเรียน ยิ่งปริญญาตรีของราชภัฏสวนสุนันทานี่จริงๆแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยพวกเราเรียนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองหน่วย หนึ่งร้อยสี่สิบสองหน่วยใช้เวลาสี่ปีครึ่ง เรียนเฉพาะวันเสาร์นะ เรียนเฉพาะวันเสาร์ที่โรงแรมแม่น้ำ เรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มอ่ะ อาจารย์ที่มหาลัยก็กรุณามาสอนให้แต่ละวิชามาสอนให้ทุกวันเสาร์ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อดิฉันชื่อสุมิตราคุ้มชัยสกุลนะคะ ปัจจุบันจริงๆเกษียณแล้วเกษียณแล้ว ก่อนที่จะเกษียณตอนเด็กๆทำงานมาเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้เรียนถึงระดับปริญญาตรี ที่ได้เข้ามาเรียนกับกลุ่มนี้ปริญญาตรีนี้ก็โดยการแนะนำของพี่สุนีคุ้มชัยสกุลซึ่งเป็นพี่สะใภ้ ให้ให้มาเรียนกับกลุ่มโครงการพิเศษนี้ของกลุ่มราชภัฏสวนสุนันทา พอเข้ามาเรียนนี้สิ่งที่ได้รับก็คือ เราได้เรียนรู้ ในภาคทฤษฎีที่เราเราไม่ได้เรียนมา เราทำงานมาตั้งแต่เด็กเรามีแต่ประสบการณ์แต่ได้มาเรียนตรงนี้สามารถ เอ่อรู้ทฤษฎีและนำไปปฏิบัติ ควบคู่กับประสบการณ์แล้วก็งานที่ทำ สิ่งที่ได้รับนี่คิดว่าคุ้มค่าแล้วก็ ทำให้มี ทัศนวิสัยที่กว้างขึ้นแล้วก็ วิสัยทัศน์กว้างขึ้นแล้วก็ได้พบเพื่อนฝูงแล้วก็สิ่งแวดล้อม บรรยากาศที่ดี ทฤษฎีต่างๆที่ได้เรียนมาก็ได้นำไปปฏิบัติกับการทำงาน ทำให้มีความรอบคอบแล้วก็ก้าวหน้าขึ้น ในในในหลายๆด้านซึ่งเราไม่รู้ แล้วก็ มันเป็นโอกาสดีค่ะที่ ปัจจุบันนี้ได้มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นทำให้คนที่พลาดโอกาสเรียนในตอนเยาว์วัยได้มาศึกษาตอนนี้ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้นำความรู้นั้นไป ประกอบอาชีพที่ว่า เหมือนในนั้นแต่ว่าเราได้ทฤษฎีนี้เป็นประโยชน์ในการทำงานและสามารถถ่ายทอด ให้พนักงานหรืออะไรในบริษัทรับรู้ได้ อันนี้ถือว่าถือว่า ประสบความสำเร็จ ในส่วนตัวของดิฉันนะคะถือว่าประสบความสำเร็จ และคิดว่าโครงการนี้น่าสนับสนุนถ้าหากว่ามีใครดำเนินต่อไป สำหรับเพื่อนฝูงที่ได้รับที่ได้เรียนนี้ก็อย่างที่เห็นละค่ะ มีความสุขแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกัน อันนี้คือความในใจที่อยากจะบอกกล่าวเท่านี้ค่ะ
เดียนดาเลศรัพยพรนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ กลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนาเดียนได้เข้ามาเรียนในในกลุ่มนี้เพราะว่าเพื่อนๆชักชวนมาในการเรียนตลอดระยะเวลา เอ่อหกเจ็ดปีดิฉันมีความสุขเรียนด้วยความสุข การเรียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ดี ที่ดิฉันได้นำเอาความรู้มาพัฒนาใช้ในกิจการ แล้วก็ ที่มาเรียนเนี่ยต้องขอบคุณ เอ่อท่านพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐ และเพื่อนๆ ที่ทุกคนโดยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเรียนเนี่ยค่ะมันไม่จริงๆแล้วว่ามีคำคิดอยู่เสมอว่าไม่มีการ แก่เกินเรียนเพราะที่เรียนมาเนี่ยโดยที่เรียนด้วยความสุขฉะนั้นจึงไม่มีความกดดัน ที่สำเร็จได้เพราะเพื่อนๆก็ช่วยเหลือกันในเวลาทำงานกลุ่มหรือทำงานเดี่ยวก็ต้องช่วยกันหาข้อมูลเพื่อมา เอ่อแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะในสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐหรือพี่อุ๊ดของพวกเราแล้วก็เพื่อนๆทุกคนโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
พลอากาศตรีหญิงมัทุรสสมนึก เป็นข้าราชการบำนาญเดิมสังกัดอยู่ที่สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการทหารสูงสุดซึ่งปัจจุบันก็คือกองบัญชาการกองทัพไทย การที่เข้ามาอยู่ใน แวดวงของเอ่อกศนกลุ่มกิจพัฒนาก็คือ มาเป็นครูประจำกลุ่ม ซึ่งท่านพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็น พลตรีกิติศักดิ์รัฐประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานทหารพัฒนาการได้คัดเลือกดิฉันให้มาเป็นวิทยากรมาเป็นครูประจำกลุ่ม สอน กลุ่มนักศึกษา ชาวไลออนซึ่งท่าน ก่อตั้งขึ้น ตอนแรกที่เข้ามาดำเนินการก็ไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหาเพราะว่า ด้วยตัวเองเนี่ยจบ สายครูมาแล้วก็มีประสบการณ์สอนทหาร มาระยะเวลาหนึ่ง เพราะว่าตอนที่มาเป็นวิทยากรให้กับพวกลูกศิษย์ไลออนกศนพวกนี้ก็รู้สึกตอนนั้นยศจะ เป็นนาวากาศตรีก็คือพันตรี ก็เข้ามาสอนอยู่ จนส่งต่อพวกเขา ส่วนใหญ่ทั้งหมดแล้วค่ะ จบจนจบการศึกษา ม.ต้นคือม.สาม แล้วก็เขาก็บางบางท่านก็ไปเรียนต่อม.หก บางท่านบางท่านก็ เอ่อ drop ไปม.สาม จากเราแล้วไปต่อระดับปริญญาแล้วเมื่อต่อระดับปริญญาพวกนี้ก็จะมีมีสิทธิ์ในการที่จะจะมาเป็นดำรงตำแหน่งในวุฒิสภาในกรรมาธิการต่างๆบางทีเจอกันก็ดีใจก็ธรรมดาก็ดีใจคนเป็นครูก็ดีใจอะค่ะ
ดิฉันชื่อสันสิตาดุลยธรรมทัศน์ เป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้าเกี่ยวกับองค์เซียน ทุกประเภทหรือว่าของบูชาองค์พระทุกอย่าง อยู่ที่ตลาดปีนัง เริ่มแรกเลยได้ค้าขายเป็นกิจการเล็กๆ ก็คิดว่า จะเริ่มธุรกิจ มันก็โตขึ้นเรื่อยๆ เราจะบริหารยังไง ครั้งแรกจะไปเรียนกศน.ที่โรงเรียน วัดท่าทอง เสร็จแล้วเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ เราก็เลยไม่อยากไปเรียน ก็ได้แนะนำจาก พี่สาวที่อยู่ไลออน แนะนำเข้ามาเรียนกลุ่มนี้ รู้สึกมีความดีใจมากที่ได้มาเข้ากลุ่มตรงนี้ได้เรียน พอเรียนไปแล้ว ก็ช่วงนั้น เราเป็นน้องเล็ก เราก็ เรียนไปแล้วก็ท้องไป มอต้นก็ท้องคนหนึ่ง แล้วก็อยู่มหาลัยก็ท้องอีกคนหนึ่ง แต่ด้วยความพยายามและเพื่อนๆทุกคนที่น่ารัก ก็ช่วยเหลือกันมาตลอด เสร็จแล้วเรียน จบแล้วเราก็มาพัฒนาในองค์กรของเรา เริ่มแรกตั้งแต่ ด้านการบริหาร เรื่องจัดการสต็อก เรื่องการสั่งซื้อ เราก็จะมีลำดับในการทำงานของเรา ปัจจุบัน ก็มีการสร้าง บาร์โค้ด ดีขึ้น จากเล็กตอนนี้ก็เป็นการ กิจการก็ เป็นที่หนึ่งของของประเทศไทย ค่ะ ก็ตอนนี้ดิฉันก็ กำลังจะเกษียณแล้วมอบหน้าที่ให้ลูกๆทำต่อ ค่ะ ลูกก็มีสี่คน ก็ช่วยดูแลกิจการ หลายๆอย่าง บางคนอยู่หน้าร้าน บางคนอยู่หลังร้าน ช่วยกันทำในการสั่งซื้อสินค้า เรามีพนักงานประจำที่ว่าสินค้าอะไรขาดบ้าง แล้วก็แฟนก็เป็นคนติดต่อเมืองจีนที่จะต้องนำเข้าเข้ามา แต่เรื่องระบบเนี่ย การเรียนครั้งเนี้ยประสบความสำเร็จมาก เราได้จัดการระบบของเรา สินค้าตั้งแต่เหมือนโชห่วย ตอนนี้ก็สินค้าก็ สต็อกนี่ก็ประมาณถ้าเป็นตึกแถวก็ประมาณสามสิบห้องได้ ก็มีทั้งสินค้าใหญ่สินค้าเล็ก เราขึ้นอยู่กับวัดศาลเจ้า เราขายส่งทั่วประเทศค่ะ
นายชาญชัย องค์วิเศษไพบูลย์ เจ้าของเขาพระวิหารเอาคืน <laughs> อันนี้ในกลุ่มนี่จะจะรู้จักผมดีทุกคน นะส่วนเริ่มต้นที่ผมเข้าไปเรียน ที่กศน.โรงแรมแม่น้ำ ซึ่งสมัย ผมยังเด็กยังไม่มีโอกาสจะเรียน ก็เลยได้โอกาส ตรงที่พลเอกกิตติศักดิ์ท่าน เป็นผู้ที่เริ่มให้เรียนกศน.ทำให้ผมได้มีโอกาสเข้ามาเรียน กับเพื่อนๆในกลุ่มที่โรงแรมแม่น้ำ นะ เรียนจนได้มีโอกาสจบปริญญาตรีราชภัฏสวนสุนันทา นั่นคือที่มาส่วนท่านพลเอกกิตติศักดิ์ท่านได้แนะนำพวกผมให้เรียน รัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งเกี่ยวกับการเมือง กฎหมายซึ่งทำให้พวกผมได้ประโยชน์มาก มากกว่าที่ไปเรียน การจัดการหรือเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวอื่นๆสู้ตัว รัฐประศาสนศาสตร์ไม่ได้ตัวนี้เป็นประโยชน์มากเพราะว่าได้ใช้กฎหมายได้รู้กฎหมาย ทำให้พวกผมเสียเปรียบ คนอื่นๆน้อยลงเพราะว่ารู้กฎหมาย กฎหมายตัวนี้ก็คือตั้งแต่พูดง่ายๆว่าถ้าจบสาขานี้ก็คือเป็นนายอำเภอได้ ฮะ จะเป็นนักการเมืองเป็นอะไรก็มีโอกาสทำได้หมด ส่วนตัวผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าตกแต่งภายในก่อสร้าง ซึ่งผมเองเป็นคนที่ทำมาหลายอาชีพตั้งแต่เด็ก แปดขวบ จนมาสิบขวบทำรายได้เท่ากับพ่อตอนสิบสองขวบ นะฮะ นั่นคือเริ่มต้น ตั้งแต่ยังเด็กอยู่ นะครับ ซึ่งจะหาเด็กคนที่ทำรายได้เท่ากับพ่อนี่น้อย ผมนี่แหละในพี่น้องแปดคน ซึ่งพี่น้องเยอะมันก็เลยทำให้ผมคนที่สอง อ่าจะไม่ค่อยมีโอกาสเรียนเพราะว่าที่บ้านยากจน ผมเลยดีใจมากที่ได้เรียน ราชภัฏสวนสุนันทาโดยการนำของท่านพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐ
ดีค่ะ ดิฉันสิริลักษณ์ตั้งเฉลิมกุลค่ะ วันนี้ ได้มาพบกลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนา การได้มาเข้ากลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนานี้รู้สึกดีใจ เพราะว่าครั้งหนึ่ง ในชีวิตก็ตั้งใจ จะเข้า เรียน ถึงขั้นปริญญาตรีแต่ไม่มีโอกาส ได้มีโอกาสเข้ามากลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนา ต่อยอดไปถึงจนเรียนจบ ปริญญาตรี และได้เพื่อนกลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนามาอีกเพิ่มมาอีกสี่สิบกว่าคน พร้อมทั้งได้กลุ่ม ธุรกิจ ที่ เพื่อนๆ หลายๆคนทำอยู่ได้รู้ธุรกิจ แต่ละ ธุรกิจเป็นยังไงค่ะ ก็ ค่ะ จริงก็ดีใจอันนี้ก็จบมาได้เอ่อยี่สิบปีแล้วนะคะณเวลาที่เข้าเรียนนั่นน่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าเรียนจบ เอ่อแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่กลุ่มเพื่อนๆช่วยกัน ช่วยกันผลักดันช่วยช่วยเหลือกันเลยทำให้ เรียนจบมาได้และทุกวันนี้เพื่อนกลุ่มนี้ ก็ยังเป็นกลุ่มที่ พูดคุยกลุ่มที่ได้ปรึกษาได้คุยได้เจอแล้วมีความสุขค่ะ แล้วก็หัวหน้ากลุ่มอยากจะคุยถึงเรามีหัวหน้าที่ดีเรามีผู้นำกลุ่มที่ดี ท่าน ท่านพี่อู๊ดที่กลุ่มของเราเรียกพี่อู๊ดปกติทำให้พี่อู๊ดเป็นคนบอกให้เราเรียกพี่อู๊ดจะได้สนิทสนมกันอาจารย์ก็มีส่วน ทำให้พวกเราได้เจอกันทำให้พวกเราเรียนจนสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มณิษฐ์สิริพงษ์ปรีดา มีโอกาสได้เข้ามาได้รับการศึกษาในครั้งนี้ ก็ถือโอกาสได้นำการศึกษาในครั้งนี้ได้ไปใช้ใน กิจการการค้าของร้านอาหารครัวคุณสตรี แล้วก็ ครัวป่าบ้านิ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำมาประมาณ สี่ห้าสิบ ปีแล้วใครก็ได้ความรู้จากเพื่อนๆแนะนำกันไปแนะนำกันมาได้เพื่อนด้วยครับ มีข่าวสารอะไรต่ออะไรต่างๆนานาก็ได้ส่งสู่กันฟังส่งสู่กันศึกษากันนะครับ ได้มาใช้ในกิจการนิดหน่อยก็โอเคก็ถือว่าเราก็ได้ ได้ปริญญาใบหนึ่งครับ <laughs> ก็ ก็ดีครับก็ไม่เหงาดีอายุเราก็เจ็ดสิบแปดแล้วก็ยอมรับว่าสภาพว่าควรก็ได้มีโอกาสพักผ่อนก็ถือว่า <laughs> โอเคแล้วก็มียังมีเพื่อนอยู่ครับ อ่าครับถือว่า ถือว่าดีครับถือว่าเรามีเพื่อนด้วยครับ <laughs> ก็ก็ขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนและขอขอบคุณท่านพลเอกกิติศักดิ์รัตนประเสริฐครับก็ว่าที่ได้นำนำในกลุ่มของผมเนี่ยมาเรียนหนังสือได้มาเรียนตั้งแต่ชั้นประถมและก็ มาจบจนกระทั่งได้รับปริญญาครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณท่านพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐครับ
ค่ะ ชื่อวีนาฉายาวสันต์ค่ะ เข้ามาเนื่องด้วยเพื่อนชวนมา ก็เลยเข้ากลุ่มมาเรียน ค่ะ หลังจากเรียนก็เพื่อนคณะนี้ถือว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก อายุก็ใกล้เคียงกัน ก็ทำมาหากินคล้ายๆกัน ก็รู้จักกันมาจนเรียนจบก็ รู้สึกว่าดีมากที่ได้เจอกลุ่มนี้ เพราะได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งที่ปรึกษาได้ความรู้ แล้วก็หลังจากจบมาก็ติดต่อกันมาเรื่อย ก็เป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่ที่ที่ ที่คบแล้วรู้สึกดีมากค่ะ แล้วจากการที่เรียนทำให้เราก็ได้เอาไปใช้ ในหลาย ๆ เรื่อง ก็รู้สึกโอเคอะค่ะ ก็คง อะไรนะคะ ก็ขอบคุณทั้ง เอ่อ พี่อู๊ดนะคะ ที่เป็นคนทำให้คณะนี้สำเร็จขึ้นมาด้วยดี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่น่ารักทุกคน นะคะ ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันค่ะ อาจารย์ทุกท่านที่ให้ความรู้มา ก็รู้สึกดีมากค่ะ ประทับใจในคณะนี้มาก แล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักทุกคน ได้อาจารย์ที่ดี ได้เพื่อนที่ดี ได้รับการศึกษาที่ดี ค่ะ ก็เอาไปใช้ได้ในหลายเรื่อง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนระดับปริญญาตรีที่จบการศึกษาไปแล้วประมาณเกือบยี่สิบท่าน นะครับแล้วก็กำลังศึกษาอยู่ณปัจจุบันก็ประมาณสิบท่าน เยาวชนเหล่านี้จบไปแล้วก็ยังมาช่วยงานของไลออนใน การประชุมหรือกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการศึกษานะครับ ส่วนทางสโมสรไลออนที่ผมสังกัดอยู่ก็จะมีการให้ทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนที่ เรียนแล้วขาดแคลนทุนการศึกษาก็ปัจจุบันก็มีนักเรียนแพทย์อยู่ที่ศิริราชพยาบาลเนี่ยสองคนก็ใกล้จะจบการศึกษาแล้วนะครับแล้วก็มีให้ทุนการศึกษาเป็นประจำรายปีปีละ สองพัน บาทก็ให้กับนักเรียนอีกประมาณหนึ่งร้อยคนในช่วงเดือนตุลาของทุกปี ที่เราให้ในเดือนตุลาเพราะว่าเดือนตุลาเป็นเดือนแห่งการก่อตั้งองค์กรไลออนสากล ก็จะให้ทุกๆปีปีละประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย ทุนทุกปีครับ สำหรับเยาวชนตั้งแต่ระดับ มัธยมต้นมัธยมปลายหรือแม้แต่นักศึกษาที่จบระดับมัธยมแล้วจะเข้าเรียนระดับปริญญาตรีที่มีความประสงค์จะขอรับทุนจากไลออนก็ขออนุญาตเรียนว่าสโมสโมสรไลออนเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศถึงประมาณสามร้อยกว่าสโมสรในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะติดต่อประสานงานกับสโมสรในท้องถิ่นของท่านได้หรือถ้าในส่วนกลางก็ติดต่อมาที่ ประธานมูลนิธิไลออนในประเทศไทย ท่านไลออนเทพประวันม้าประเสริฐนะครับเลขที่ก็คือสามร้อยซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ เขตพระโขนงกรุงเทพนะครับ อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าประวัติการเรียนประวัติตนเองประวัติของบิดามารดาแล้วก็ภาพถ่าย และถ้ามีหนังสือจากท่านอาจารย์หรือครูที่ดูแลอยู่ ก็จะเป็นประโยชน์กับการพิจารณาแต่ว่าส่งรายละเอียดมาแล้วก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ผู้ที่ขอรับทุนอันนี้เป็นส่วนกลางนะครับส่วนในตามสโมสรทุกๆสโมสรทั่วประเทศไทยก็มีนโยบายในการให้ทุนการศึกษาอยู่แล้วส่วนจะมากน้อยก็อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละสโมสรนะครับอันนั้นก็ท่านก็สามารถประสานงานติดต่อกับสโมสรในท้องถิ่นนะครับหรือคหบดีในท้องถิ่นที่ท่าน พอจะรู้จักนะครับก็ได้ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะครับ
ผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อสักครู่เองนะครับก็เป็นการรดน้ำดำหัว อของกลุ่มกิตติศักดิ์พัฒนาเองซึ่งเป็นนักศึกษาที่ได้มีโอกาสได้เล่าเรียนจากการแนะนำของพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐที่เปิดโอกาสช่องทางการศึกษาให้กับ เหล่านักธุรกิจนะฮะหรือว่าเจ้าสัวเองที่พลาดโอกาสที่ขาดโอกาสในการเล่าเรียนตั้งแต่สมัยเด็กตอนนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วแต่เขาต้องการวุฒิการศึกษาเพื่อที่จะไปต่อยอดทางธุรกิจทางสังคมนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะฮะที่พลเอกดรกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐได้สร้างคุณูปการเกี่ยวกับวงการการศึกษาไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทหารเกณฑ์ที่เข้าไป เป็นทหารเกณฑ์แล้วมีการจบศึกษาถึงเป็นแสนคนนะฮะเป็นแสนนายรวมไปถึง ผู้บริหารนักธุรกิจเจ้าสัวเองก็มีโอกาสได้จบการศึกษาด้วยเช่นกันในระดับปริญญาตรีนั่นเองครับนี่ถือว่าเป็น กิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางกลุ่ม กิตติศักดิ์พัฒนาได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณนะฮะกับพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐนะฮะที่มีคุณูปการกับวงการการศึกษาแล้วก็มีคุณูปการกับประชาชนคนไทยหลากหลายชนชั้นหลากหลายอาชีพครับ สำหรับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงจะขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ